เฮ้ย ไม่รับสายด้วย
เฮ้ยแบบเนี้ยมีคนอื่นแล้วแน่
ไม่ต้องพูด
จะอ้วนเร็วดิ
อ้าวแล้วตัวเป็นไรอ่ะ
อ๋อโทรศัพท์ผมดังเปิดสั่นไว้โทรมาไม่หยุดเลยเนี่ย
อ้าวแล้วก็ไม่เดินขึ้นไปอ่ะ
ผมลืม
เมนูไข่ใครๆก็ชอบกินมีใครชอบกินไหมคะ
หนูค่ะ
อ้าวแล้วเด็กหญิงปุกกี้และ ดักกี้ไปไหนคะ
เตงกินอะไรจ๊ะ
ผัดกะเพรา
โอ้ยไม่ได้ยินเหรอครูเขาบอกว่ากินเมนูไข่
ฮะ
เฮ้ยเจ้าอ้วนได้ยินเปล่าฮะ
ว่าจะอ้วน
ครับผม
เมื่อกี้ว่าเขาเปล่า
เจ้านี่คิดอะไรไม่ออกโยนมาหาผม
ทำใจเถอะจะอ้วนเพื่อนนายมีแฟนเอาแต่ใจอ่ะ
เด็กหญิงแยมโลมัวแต่คุยออกมาตอบค่ะชอบกินอะไรก็ออกมาเขียนเร็ว
ๆเจ้าอ้วนอยากตอบมากกว่าค่ะ
เอา
เด็กชายตินเชิญค่ะ
ครับ ชอบกินมากที่สุดเลยเรา ไข่ไก่ทำเป็นไข่ดาวผมชอบมากเลยครับ
ครูส้มจี๊ดก็ชอบเหมือนกันนะคะ
นางเป็ดทำไมมาสายอะพากี้สายไปด้วยเลยเนี่ย
ออกมานี่เลยค่ะทั้งสองคน
อ้าว
เร็วๆเด็กชายตินนั่งที่ค่ะเดี๋ยวครูขอเคลียร์สองคนนี้ก่อน
ครูครับ
ตอบดีไข่เป็ดทำไร
อ้าว
อ่ะน่าจะถนัดที่สุด
อ้าว ไข่เป็ดนะหรือเอามาทำอะไรขนมสิ
แต่เองกินไหมจ๊ะสองเมนูนั้น
ไม่เอาอ่ะยังไม่อยากกิน
โอ้ยเรื่องมากว่ะ
ฮะว่าไงนะ
เฮ้ยเจ้าอ้วนเรื่องมากเจ้าอ้วนอย่าเรื่องมากนะเว้ย
เออเจ้าอ้วนอย่าเรื่องมากนะวันหลังอ่ะ
เอาอีกแล้วมันสามัคคีจริงๆเลย เจ้าโลกินอะไรให้มันง่ายๆหน่อย
ว่าละมันต้องมาถึงฉัน
นี่ค่ะไข่เป็ดเอามาทำฝอยทองได้
อืมดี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 อ่ะเด็กหญิงปุกกี้มา ทำอะไร
อืม ไม่มีไข่ไดโน่เหรอคะ
จะเอาไปทำอะไรล่ะไว้บนหลังคาบ้านเธอเหรอ เขียน โอ้ยเร็วๆจะทำอะไรกินไข่นกกระทานะ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อืมที่มันใส่ในเบ้าขนมครกใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
อ้าวยืนยิ้มทำไมคะเสร็จแล้วเข้าที่ค่ะ
เอาเสร็จแล้วก็ไล่ อยู่ดีๆก็ไล่เรา
หืมไม่ถึงไร่หรอกค่ะ
แล้วอะไรอะคะ
ตารางวา
จะแทดทำไม
ว่าเขาเหรอ
เฮ้ยเจ้าอ้วนแทดทำไม
เมื่อกี้เขาไม่เห็นอ้วนแทดนะ
เออเหรอ
เออเออเออไม่ต้องเถียงกันผมแทดเองอะ
เออเห็นไหมครับ
นางเป็ดข้าอยากกินอันนี้อ่ะอืมไข่ครกนกกระทา เอาเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาเป็น ไข่เป็ดครกนกกระทา
โอ้ยเราจะพูดรวมกันทำไมล่ะ จะเป็ดก็เป็ด จะนกกระทาก็นกกระทา
หลอกตีใช่ไหม
เออ จะล้อทำไม
สามอย่างนี้อยากกินเลยจ้ะ
ไม่อยากกินทั้งสามอย่าง
โอ้ยเรื่องมาก
ด่าเจ้าอ้วนใช่ไหม
เฮ้ยเจ้าอ้วนเรื่องมากว่ะ
เออผมเลือกมาเองแหละ
วันหลังกินให้ง่ายๆนะอ้วน ใส่หัวทำไม
อ๋อพอดีนอนตกหมอนนะจ๊ะ
วันนี้ขอจบคาบเรียนแต่เพียงเท่านี้กลับบ้านได้ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะนักเรียน
สามอย่างนี้ไม่อยากกินอะไรเลยอะ
เรื่องมาก
ฮะ
เฮ้ยพูดเบาๆไม่ได้ยินอีกเหรอฮะเจ้าอ้วนเรื่องมากจัง
ไปอยู่ในป่าในเขาอดกินนะอ้วนเอ้ย
เออผมเรื่องมากอ่ะ จำไว้เจ้าโลอย่าเรื่องเยอะ
ว่าแล้วเชียว พรุ่งนี้ต้องรู้นะว่าเขากินอะไรอ่ะ
โอ้ยเรื่องแต่เจ้าอ้วนไม่อยู่ไม่รู้จะโทษใคร
ฮะเรื่องอะไรนะ
เรื่องนี้เขาจะกลับไปคิดให้ดีเลยกลับบ้านจ้ะ
ยังลุกไม่ได้หรอกตัวยังติดกับโต๊ะอยู่เลย โอ้ย เกินดักกี้
อ้าวเต้ทำไมไม่ไปเลยจ้ะ
อยู่ดีๆประตูจะเปิดเองได้ไหมล่ะ
เชิญจ้า
ดักกี้ โอ้ยฉันลุกออกไปไม่ได้อะตัวยังติดกับโต๊ะอยู่เลย
ไปเถอะนางเป็ดไปมานั่งนี่แหละเหงาเหงา
เอา ฉันยังติดอยู่กับโต๊ะอยู่เลย
ระวังเจอสุกี้แห้งนะเว้ย
ตาเอง เขาอยากกินเหมือนเจ้าโลมันน่ะ มันกินกรอบๆเลยอ่ะ มันกินอะไรน่ะหรออืมไม่บอกอ่ะ ก็ต้องรู้ใจเขาสิ เป็นแฟนเขาหรือเปล่าเนี่ยถามจริง เจ้าโลมันซื่อบื้อ กินอะไรก็อร่อย อ่าเนี่ยมันกินไปชิ้นนึงแล้ว เกี๊ยวทอดอร่อยจริงๆเลย ถามเขาหรออยากกินอะไรก็ต้องรู้ใจสิ ปากซอยได้ยินไหมคะ อยากกินปากซอย เฮ้ย จะพูดเสียงดังทำไม คือแค่นี้นะ แล้วก็ต้องรู้ใจจบปะ ฉันว่าชายมันไม่รู้หรอกว่าหล่อนจะกินอะไรอ่ะ รู้สิ กินอะไรลองท้องหน่อยหิวอ่ะ เนี่ย เนียนกิน จุ่มน้ำจิ้มไหมเออดีดีวันหลังไม่ต้องนะ มองหน้าเฮ้ยยังไง กินแค่นี้ขี้งกเหรอ
อุ้ย วางสายไปซะแล้ว แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่าตัวเองจะกินอะไร
แล้วแต่เตงเลยจ้า
อุ้ย ผมไม่มาช่วยคิด
อืมเมนูไข่ใช่ไหม
อืม
ไข่ขี้เกียจผัดพริกไทยดำ
เออ ก็แปลกดีนะ อุ้ย จะบ้าเหรอ ใครจะไปกินได้
อ๋อผมรู้แล้วไข่ยุงทอดกระเทียม มีเหตุผลใช่ไหม
เลอะเทอะดิ
อืมอันนี้เด็ดสุดไข่ค้างคาวกระโดดกำแพง
โอ้ย แล้วใครจะปีนขึ้นไปเก็บล่ะ แล้วจะกระโดดกำแพงทำไมฮะ
อ่าเพื่อให้มันเท่ๆ
อุ้ย เฮ้ย ถามจริง เป็นพ่อค้าจริงไหมน่ะ
นี่ไงเกี๊ยวไข่นกกระทาทอด อ้าวพี่ดอ
มีเหตุผลดิ จัดมาดี ผมจะเป็นชายสายเปย์ทุ่มเทกับความรักโอ้ย ผมหนึ่งเอง
เสียงต่ำ
หลอก
เสียงสูง เสียงกลาง
หลอก
เสียงสูงอีกรอบ
อุ้ย เอาของมาเล่นที่บ้านไหม
ได้
โอ้ย ไปทอดมาสิ
เฮ้ยใครอยากเป็นนกอ่ะอยากบิน
แต่เป็นเป็ดบินได้นิดเดียว
อืมเดี๋ยวก็
โอ้ยเมื่อไหร่จะมา
เฮ้ยไหนแฟนเองบอกจะซื้ออะไรมาเลี้ยงไง
ก็รอสิกินฟรีอ่ะ ถ้าทำให้ขายที่หน้านี่โดนแน่นะ
บินได้ถึงสองเมตรป่ะเฮ้ย
บินได้เกินเว้ย
เท่าไหร่
สองเมตรหนึ่งเซน
ต้องโทรตามหน่อยแล้ว เฮ้ย ไม่รับสายด้วย
เฮ้ยแบบเนี้ยมีคนอื่นแล้วแน่แน่
ไม่ต้องพูด
จะอ้วนเร็วๆดิ
อ้าวแล้วตัวเป็นไรอ่ะ
อ๋อโทรศัพท์ผมดังเปิดสั่นไว้ โทรมาไม่หยุดเลยเนี่ย
เอาแล้วก็ไม่เดินขึ้นไปอ่ะ
ผมลืม
เอาแล้วทำไมไม่เปิดประตูอ่ะ
โอ้ย ผมถือถาดอยู่คุณเปิดสิ มาแล้วจ้ะเตง
จ้าเตง
ไม่ต้องพูด อ้าวเจ้าโล
มีอะไรกินจ๊ะ
มาแล้วตาเอง เกี๊ยวไข่ทอดที่ตัวเองอยากกิน เกี๊ยวไข่ทอดที่ตัวเองอยากได้
โอ้
ขอบใจจ้ะ
เฮ้ยดักกี้บุกกี้ผมกิน
ทำไมอ่ะ
ลองกินก่อน จะโลไป
อ้าวนึกว่าจะห้าม
อืม
อ๋อ
อืม
เตงทำไมให้พวกมันกินก่อนนะ
เขาใส่ยาถ่ายให้พวกมันนะ
เหรอจ๊ะ
ฮะ บอกเป็นอย่างยาถ่ายทำอะไรท้องฉันไม่ได้
ทำอะไรกี้ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ผมพูดเล่น อ้าว แต่มากินไปแล้วนี่หว่า
เตงสายเปย์มากเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาจะขอรับไว้ อ้าว นี่หยอกเขาเหรอ ไม่มีใครสนใจฉันเลย
เฮ้ยแต่เจ้าโลไปไหนอ่ะ
นั่นไงใช่สิฉันไม่มีตัวตนหรอก
เฮ้ยเจ้าโลหายไปไหนอ่ะ
เอา
เจ้าอ้วน ชายสายเปย์ทุ่มเทกับความรักครับ
แหวะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยกินของคนอื่นทำมันงี้เหรอ
ดูซิมันใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ อ้าวไข่นกกระทานี่หว่า อ่า น่ากินชุดๆจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
ขอบใจนะเตงมีแฟนสายเปย์ก็ดีอย่างนี้แหละเขาหิวแล้ว
เตงจานไปจ้ะ
ขอบใจนะ
ถ้วยน้ำจุ่มจ้ะ
ขอบคุณค่ะ เขากินไม้ไหนดีอะเตงโอ้ยเรื่องมากอ่ะ เตงมันแย่งเขาอะงั้นเขาจะกินไม้นี้
โอ้ยเจ้าอ้วน
อ้ายถึงมีอวดสักที นี่นะครับเกี๊ยวไข่นกกระทาทอดกับกรอบ หืม
กินกรอบๆมันๆนี่หรอ กินดิกี้
จ้า
กินซิลี่
เรียกใครเขาชื่อเตง
กินเลยเตง
จ้า
เฮ้ยตัวเนี้ยน่าเหมือนเจ้าโลเลยอะ
เออเออเหมือนจริง
เตงจ๋าเวลากินกินแบบนี้นะจ๊ะ
แบบนี้เหรอคะ
จ้า แล้วก็แกะเข้าไปนะ
ค่ะ
อือหือเสียงของความรักกรอบมากเลย
ขอบคุณนะคะแฟนสายเปย์
ขอบคุณจ้าแฟนสายเปย์
อะไรแฟนฉัน
สนุกไหมครับแฟนสายเปย์ตอน
เกี๊ยวไข่นกกระทาทอดชอบกินไหมจ๊ะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ